ดูความกรอบอร่อยได้เลยค่ะ กรอบมาก สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊ปานชวนอร่อยกับกล้วยแผ่นทอด สูตรไม่ต้องปอกเปลือกนะคะ ใช้กล้วยน้ำว้าดิบแบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆ ขั้นตอนแสนง่าย ได้กล้วยทอดของว่างทานเล่น ทำง่ายมากๆ กรอบอร่อย เดี๋ยวมาดูขั้นตอนกันนะคะ เจ๊ปานก็จะใช้กล้วยน้ำว้าดิบแบบนี้นะคะ อยากทานเท่าไหร่ก็เอามาทอดได้เลย ขั้นตอนง่ายๆนะคะ เตรียมน้ำสะอาดสำหรับล้างเปลือกก่อน น้ำสะอาดเจ๊ปานก็จะใส่น้ำส้มสายชูลงไปหน่อย เป็นตัวทำความสะอาดแล้วก็ทำให้กล้วยกรอบด้วย ตัดหัวตัดท้ายกล้วยเลยนะคะ เอาจุกออกเลย แล้วก็เอาไปแช่ลงไปในน้ำแช่น้ำไว้สัก10นาทีนะคะ แล้วล้างน้ำสะอาดอีกสัก2รอบนะคะ ล้างสะอาดแล้วซับด้วยทิชชู่ให้แห้งเลยค่ะ ให้เปลือกแห้งนะคะ เสร็จแล้วตั้งกระทะใส่น้ำมันให้ร้อนเลยค่ะ น้ำมันร้อนแล้วนะคะ เราจะใช้ที่ปอกผลไม้แบบนี้ ค่อยๆใส่กล้วยนะคะ ให้เป็นแผ่น ใส่ลงไปเลยกล้วยกรอบทั่วแล้วนะคะ เอาขึ้นได้เลย ตักขึ้นได้เลยนะคะ ทอดไปแบบนี้เรื่อยๆจนกว่ากล้วยจะหมด หรือจนกว่าพอทานนะคะ เอาที่อยากทานเลยค่ะ ทอดเท่าไหร่ก็ได้ทอดไม่นานค่ะเพื่อนๆ แป๊บเดียวก็สุกแล้ว เอาขึ้นได้เลย พักให้สะเด็ดน้ำมันก่อนนะคะ ทอดกรอบๆ น่าทานมาก โรยเกลือหน่อยนะคะ ถ้าไม่อยากเค็มก็ไม่ต้องโรยก็ได้ค่ะ พร้อมเสิร์ฟนะคะ น่าทานมากเลย ดูความกรอบอร่อยได้เลยค่ะ กรอบมาก เจ๊ปานขอชิมหน่อยนะคะ เคี้ยวเพลินมาก กรอบอร่อย ถ้าทานไม่หมดหากล่องใส่นะคะ เก็บกินได้นานๆเลยค่ะ กล่องมีฝาปิด นำไปต่อยอดทำขายได้เลยนะคะเพื่อนๆ บ้านไหนมีกล้วยเยอะๆ หรือว่ากล้วยที่บ้าน เอามาแปรรูปทำขนมแบบนี้ได้นะคะ เจ๊ปานขอตัวไปทานกล้วยแผ่นทอดก่อนนะคะ ฝากเพื่อนๆติดตามครัวอร่อย by เจ๊ปานสำหรับเคล็ดลับดีๆในครัวและเมนูทำง่ายแสนอร่อยในคลิปหน้าด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ